อาจารย์คะอาจารย์พีระมนช่วยเล่าให้ฟังหน่อยคะว่า ในการที่เรามองเรื่องหลักประกันสุขภาพนะคะว่ามีทั้งมุมมองของผู้ให้บริการและผู้รับบริการ ในส่วนของผู้รับบริการเราจะทำยังไงในบทบาทที่เราเติมเต็มในองค์ความรู้ของผู้ให้บริการที่มัน smart ให้เขาสามารถให้บริการถึงประชาชนได้เข้าใจในสิทธิ์ได้ที่สามารถช่วยกับเราได้นอกจากที่เรามีคณะกรรมการต่างๆแล้วในเรื่องหลักสูตรที่เห็นว่าอาจารย์ให้ความสนใจและอาจารย์เป็นผู้ริเริ่มในเขตหนึ่งที่เราทำไว้ค่อนข้างมีพื้นฐานค่อนข้างดี วางกรอบปีนี้ไว้ยังไงอาจารย์ช่วยเล่าให้ฟังด้วยค่ะ
จริงๆแล้วนะครับเรื่อง หลักสูตรเนี่ย เป็นการที่เริ่มใหญ่ของสสช.สมุทรปราการเนาะโดยเฉพาะนำตัวอย่างที่ดีๆมาจากเขต8ของคุณหมอปรีดานั่นแหละสมัยนั้นที่คุณหมอปรีดาอยู่เนาะอยู่อุดรแล้วก็ ผมก็ได้เห็น เขต8ทำได้ดีก็เลยมีความรู้สึกอยากจะทำในเขต1บ้างตอนนั้นเพิ่งย้ายมาเขต1ใหม่ๆตอนนั้นเนี่ยก็รู้สึกว่า งานนอกจากงานประจำที่เราทำอยู่แล้วเนี่ยงานเชิงพัฒนาเชิงรุกแบบนี้เนี่ยก็น่าจะเกิดขึ้นในเขตหนึ่งของเราได้เหมือนกัน บวกกับเรื่องความรู้สึกที่ชอบ เป็นคนสอนอยู่แล้วชอบเป็นครูเนาะเพราะฉะนั้นเป็นความรู้สึกชอบส่วนตัวเพราะฉะนั้นมันก็เลยบวก2อย่างนี้กันไปว่า งานนี้มันก็น่าสนใจแล้วก็ได้มีโอกาสไปเจออาจารย์พินันท์นะซึ่งหัวหน้าภาควิชาเวชศาสตร์ ครอบครัวของสวนดอกนะครับอาจารย์ท่านก็สนใจ ผมก็เลยจับเอาจังหวะนี้ได้เข้าไป เริ่มสอนนักศึกษาแพทย์ ปี 4 5 6 โดยเฉพาะเน้นที่ปี 6 ที่ กำลังหรือออกไปชุมชน 2 อาทิตย์ถึง 1 เดือนแล้ว เขาได้ไปรู้ไปเห็นอะไรหลายอย่างที่เกี่ยวกับงานเวชศาสตร์ครอบครัวเรื่องทางคลินิกครับเรื่องส่งเสริมป้องกัน เรื่องฟื้นฟู ส่งเสริมสุขภาพต่างๆเนี่ย แล้วเขาก็ ควรจะต้องมีความรู้เรื่องหลักประกันเข้าไปด้วยครับเพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของระบบสุขภาพไปแล้วเพราะฉะนั้นผมก็เลย เข้าไปเริ่ม สอนนักศึกษาแพทย์โดยเฉพาะปี 6 ที่ ก่อนออกไปชุมชนหรือหลังกลับมาจากชุมชน เพื่อให้เขาได้มีความรู้ตรงนี้แล้วก็พยายามประสานกับอาจารย์พินันท์เพื่อที่จะให้บรรจุ ภาคเรียนตรงนี้ให้เป็นกิจจลักษณะครับแล้วก็ได้มีตารางไปสอนทุกๆเดือนครับนักศึกษาแพทย์ก็วนกันขึ้นมาเราก็เรียกว่า ลงกองเนาะก็คือวนกันขึ้นมาเรียนหนังสือแล้วก็ลงไปทุกๆเดือน อันนี้ได้ประโยชน์มากได้ประโยชน์เรียกว่าได้ประโยชน์ สองทาง ทางที่หนึ่งก็คือเราก็ ผมก็พยายาม ย่อยเนื้อหาที่เรารู้ที่เราทำงานอยู่ ในประจำวันเนี่ยนะครับเพื่อที่จะ เอาบางส่วนเนี่ยที่ เด็กนักศึกษาแพทย์เนี่ยโดยเฉพาะปี 6 ที่ต้องรู้จริงๆไม่ใช่ทั้งหมดของเรื่องหลักประกันก็จะดูน่าเบื่อแล้วก็หนักกับเขาเกินไป
เอาเฉพาะที่เกี่ยวข้อง
เลือกเฉพาะที่เขาเกี่ยวข้องเท่านั้นที่เขา ต้องใช้หรือว่าจบออกไปเป็นหมอจบใหม่แล้วต้องใช้ เราก็เน้นไปถึงเรื่องของ การเข้าถึงบริการ accessibility เราเน้นไปถึงเรื่องของความเท่าเทียม หรือ equity เน้นไปถึงเรื่องของคุณภาพบริการ quality 3 อย่างนี้เป็นจุดที่ผมเน้นนะแล้วก็อยากให้เขามีมุมมองที่กว้างขึ้นกว่าเป็นผู้ให้บริการหรือเป็นผู้รักษาเฉยๆกว้างกว่านั้นเพราะฉะนั้น เป็นจุดที่ เน้น เรื่องหลักประกันสุขภาพในระยะเริ่มต้นนะครับของนักศึกษาแพทย์ ต่อมาก็เป็นเรื่องของ การพัฒนาเรื่องเทคนิคการสอนอันนี้ผมต้องขอขอบคุณอาจารย์พินันท์เป็นอย่างยิ่งครับที่ท่านได้แนะนำเรื่องของ เทคนิคการสอนทำยังไงให้สอนให้เด็กในคลาสเนี่ยเข้าใจ ทำยังไงให้เด็กเขาเอาไปใช้ได้ ลำพังโดยเฉพาะส่วนตัวเราเนี่ยเราก็มีแค่การบรรยายนะ ที่เรารู้แต่ว่าพอเราไปเรียนเรื่องการเป็นครูเนี่ยจะมีอีกหลาย อย่างมากมายเลยที่เข้ามาทำให้การสอนของเราสนุก น่าสนใจ เช่นที่ผมชอบก็คือการทำบทบาทสมมุตินะที่บทบาทสมมุติเนี่ยรู้สึกว่าเด็กก็ชอบผมก็ชอบด้วยแล้วก็ทีมงานอาจารย์หรือว่า เจ้าหน้าที่ต่างๆ ก็เข้ามาร่วมครับในการทำบทบาทสมมุติแล้วผมก็คิดว่าเมื่อเด็กได้ทำบทบาทสมมุติเนี่ยเขาก็จะจำ แล้วก็ อินไปกับเรื่องราวที่เราสอน เราก็ได้ทำไปแล้วก็ รู้สึกว่า feedback ดีมากเด็กๆก็เข้าใจบทเรียนแล้วก็เอาไปใช้คิดว่าจะเอาไปใช้ได้ เรื่องการวัดผลเนี่ยเรื่องการข้อสอบเนี่ยผมก็ไม่ได้ลงไปเกี่ยวข้องตรงนั้นนะแต่ว่าภาควิชาได้ทำแล้วก็เอาผลขึ้นมาดูกันก็ปรากฏว่าโอ้เด็กก็ได้รับความรู้นะแล้วก็แต่ละกลุ่มผ่านไปก็เรียกว่า เกณฑ์ของคะแนนก็ดีขึ้น ทำให้เราเห็นทำให้เราผมเห็นว่า นี่ก็มีประโยชน์นะสอนมาปีนึงก็รู้สึกว่ามีประโยชน์ แต่ที่สำคัญเลยเนี่ยได้กับตัวเองมากกว่าว่า จากการที่เด็กเข้าไปเก็บข้อมูลในพื้นที่มาลงไปชุมชน มาสะท้อนให้เราเห็นว่าโอ้ เชื่อไหมครับว่า คนยังไม่เข้าถึงสิทธิ์เนี่ยยังไม่รู้ว่าสิทธิ์ตัวเองมีแค่ไหนอย่างไรเนี่ยและหน้าที่ตัวเองมีแค่ไหนอย่างไรเนี่ยมีมากเลย ครับ ยังไม่รู้ว่าการเปลี่ยนสิทธิ์ทำยังไงหน้าที่ของเราต้องทำอะไรบ้างสิทธิ์เรามีอะไรบ้างที่ทำได้ อันนี้เป็นจุดสำคัญที่สะท้อนให้เห็นว่าโอ้สำนักงานเนี่ยยังไงต้องอาจจะต้องปรับปรุงเรื่องพวกนี้อีกพอสมควรทีเดียวที่ทำให้ประชาชนเนี่ยรู้และเข้าถึงสิทธิ์มากขึ้น
นี่อยากให้อาจารย์เล่าว่านั่นคือในเรื่อง มันเป็น background ที่เราเริ่ม pilot ก่อน แต่ตอนนี้ก็มันจะขยายวงกว้างก็คือในวิชาชีพอื่นอาจารย์มองอย่างไรที่เราจะทำในปีต่อไป
ก่อนจะไปถึงจุดนั้นเนี่ยก็ จะพูดถึงเรื่องของ กระบวนการที่เราเข้าไป เรียกว่าเข้าไป approach คณะสาธารณสุขนะครับคณะสาธารณสุขเนี่ยใน สถาบันราชภัฏในเขตเชียงใหม่นะครับที่เราเข้าไปเนี่ยก็ได้รับการตอบรับอย่างดีนะครับเพราะว่า เรื่องหลักประกันเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่เรื่องนึงในระบบสาธารณสุขครับซึ่งเขาสอนอยู่แล้วอาจารย์ท่านก็มีความรู้อยู่แล้ว ตรงนี้เนี่ย มันเหมือนกับเราไปเติมเต็มนะครับแล้วก็แลกเปลี่ยนองค์ความรู้กันเหมือนกับ ท่านก็มีองค์ความรู้อยู่แล้วนะครับแล้วก็มีความเชี่ยวชาญอยู่ ผมก็ไปเติมเต็มหรือว่าไปเรียกแลกเปลี่ยน ซึ่งจะขยายต่อไปในอนาคตแน่นอนอันนี้ตรงนี้ บุคลากรทางการแพทย์อีกกลุ่มหนึ่งเนาะซึ่งก็เรียกว่าเป็นแพทย์ประจำบ้าน ซึ่ง จะเป็น step อีก step หนึ่งที่ ค่อนข้างจะแน่นอนว่า เราจะขยาย การเรียนการสอนโดยเฉพาะคณะเวชศาสตร์ ครอบครัวในสวนดอกครับ ที่จะไปถึงแพทย์ประจำบ้านเราก็ได้รับการอนุเคราะห์ในหลักสูตร มาประมาณ 6-12 ชั่วโมงต่อเทอมอันนี้แพทย์ประจำบ้านนี้จะเป็น แพทย์ที่จบไปแล้วเราไปทำงานในชุมชนแล้ว3 ปีกลับมาเรียน Family Med หรือเวชศาสตร์ครอบครัวนะครับ อันนี้การสอนต้องเข้มข้นขึ้นแล้วก็รูปแบบการสอนมันจะต้องเปลี่ยนแปลงไปจากการสอนนักศึกษาแพทย์คงจะไม่เหมือนกันแล้วก็ ผมคิดว่าตัวสำนักงานหรือตัวผมเองจะได้ประโยชน์จาก การ discuss ระหว่างคนที่ทำงานมาแล้ว
มาแชร์กัน
นะ กับคนที่ดูเรื่องระบบอยู่มาแชร์กันว่าจุดไหนที่สำนักงานต้องปรับปรุงไหนที่ ระบบหลักประกันในบ้านเราเนี่ยที่อาจจะต้องปรับปรุงเพราะมันไม่เหมือนกับที่อื่นนะในการเรียนการสอนของ Resident เนี่ยจะมีการเรียกว่าตรงนี้ต้องมีการค้นคว้า หา paper หาวิจัยมันจะได้เปรียบเทียบกันว่าที่ไหนดีที่ไหนไม่ดียังไงจุดด้อยจุดเด่นตรงไหน
ค่ะเข้าใจค่ะ
เราก็จะได้สำนักงานก็ได้ประโยชน์ด้วยตรงนี้เป็นสำคัญทีเดียว ต่อไปก็จะเป็นการ step ไปในภาพกว้าง ก็คือการ บรรจุเข้ากับหลักสูตรกลางของแพทย์ประจำบ้าน ทุกสาขาวิชาครับสูศัลย์ med เด็ก ortho RENT ทุกสาขาวิชา ตรงนี้จะเป็นจุดยากในการเรียนการสอนเพราะว่า ทำยังไงให้มันเหมาะสมกับแพทย์ทุกสาขาการดีไซน์บทเรียนการดีไซน์กระบวนการเลคเชอร์จะทำยังไงจะให้เหมาะสมแต่ว่าเป็นจุดที่ดีเพราะว่าเขาเหล่านี้ 100 คนต่อปีเนี่ยจะออกไป ในเขตภาคเหนือของเรา จะออกไปเป็นผู้ให้บริการจะออกไปเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลจะโตต่อขึ้นไปเป็นระดับ ผู้บริหาร อันนี้เราก็จะถ้าเรา พยายามทำให้เขารู้จักระบบหลักประกัน จริงๆนะครับไม่เฉพาะบัตรทองสิทธิ์อื่นๆด้วยประกันสังคมข้าราชการหรือสิทธิ์อื่นๆด้วยเนี่ยก็ทำให้เขามี attitude มุมมองที่ถูกต้องกับเรื่องของระบบหลักประกัน